ในการวิจัยครั้งนี้นะครับใช้วิธีการเดินสำรวจนะพบเห็นตัวโดยตรงนะครับ direct method เดินสำรวจทั้งช่วงเวลากลางวันและกลางคืน เดินเข้าบริเวณป่า แล้วก็บริเวณอาคารสถานที่นะครับ ก็ใช้ไฟฉายส่องหาสัตว์ในกลุ่มนี้นะครับ ตอนกลางวันที่ไปสำรวจนะครับเจองูเขียวพระอินทร์นะครับอ๋อแล้วก็แย้นะครับแย้ใต้ตามบริเวณริมหาดนะครับ แต่ไม่สามารถจะกระโดดตะครุบตัวได้ทันเนื่องจากเร็วไม่พอนะ
สวัสดีครับแฟนๆรายการ Research Tour ผมคือแย่ครับ วันนี้พี่ๆเขาจะพาไปสำรวจกันที่ไหน ตามผมมาได้เลยครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายฉัตรพัฒน์ นามสกุลพงษ์เจริญ นักวิจัยทางด้านสัตว์สะเทินน้ำสะเทินบก และก็สัตว์เลื้อยคลานประจำองค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติ
และนี่คือโฉมหน้าของพี่จำฉัตรพันธ์นักวิจัยหุ่นหมีที่จะอาสาพาพวกเราไปบุกตะลุย และตะครุบกลุ่มสัตว์สะเทินน้ำสะเทินบกและสัตว์เลื้อยคลานภาค สอง จะสนุกสนานขนาดไหนตามพี่เขาไปได้เลยครับ
วันนี้เราลงมาสำรวจความหลากหลายทางชีวภาพ ในบริเวณอุทยานธรณีสตูลนะครับ จังหวัดสตูล ในการวิจัยครั้งนี้นะครับใช้วิธีการเดินสำรวจนะพบเห็นตัวโดยตรงนะครับ direct method เดินสำรวจทั้งช่วงเวลากลางวันและกลางคืนนะตามกลางวันเราก็เดินไปตามอาคารบ้านเรือนหรือริมป่าในพื้นที่ธรรมชาตินะครับ เดินเข้าไปในถ้ำและก็ใช้ไฟฉายส่องดูตามบริเวณที่คาดว่าสัตว์มันจะอยู่ ส่วนในเวลากลางคืนเนี่ยก็เดินไปตามทางศึกษาธรรมชาติ เดินเข้าบริเวณป่า แล้วก็บริเวณอาคารสถานที่นะครับ ก็ใช้ไฟฉายส่องหาสัตว์ในกลุ่มนี้นะครับ ทั้งสัตว์สะเทินน้ำสะเทินบก แล้วก็สัตว์เลื้อยคลาน ส่วนสัตว์สะเทินน้ำสะเทินบกเนี่ยจะ เน้นไปเดินบริเวณริมลำห้วยนะครับตามริมแหล่งน้ำหรือไม่ว่าเวลาได้ยินเสียงกบร้องนะครับเราก็จะเดินตามเสียงไปแล้วก็ไปสำรวจในบริเวณนั้นๆนะครับว่าเราจะเจอตัวอะไรบ้างครับผมพอพบเห็นนะครับตัวสัตว์หรือพบเจอตัวสัตว์เนี่ยก็ทำการจับมันซะแล้วก็นำมาถ่ายรูปนะระบุชนิดนะครับถ่ายรูป หลายๆมุมนะครับทุกๆด้านจากนั้นก็พอถ่ายรูปเสร็จเราก็นำกลับไปปล่อยนะครับตรงที่เราเจอมัน ตอนกลางวันที่ไปสำรวจนะครับ เจอ งูเขียวพระอินทร์นะครับอ๋อแล้วก็แย้นะครับแย้ใต้ตามบริเวณริมหาดนะครับแต่ไม่สามารถจะกระโดดตะครุบตัวได้ทันเนื่องจากเร็วไม่พอนะอ่านี่เป็นกิ้งก่าบินคอแดงนะครับ เราจะสังเกตได้จากเหนียงข้างคอทั้งสองฝั่งนะครับถ้าเกิดกางออกมาปุ๊บจะเป็นสีแดงสดเลยนะฮะแล้วกิ้งก่าบินตัวนี้ก็เป็นตัวผู้นะครับเนื่องจากว่าเหนียงใต้คอนะครับเหนียงบริเวณใต้คอเนี่ยจะมีขนาดใหญ่มากกางออกมาเนี่ยจะเห็นเป็นเหมือนกับเป็นพระจันทร์เสี้ยวโค้งนะครับออกมาเลยนะครับไอ้เวลามันกางหุบกางหุบเนี่ยเพื่อที่จะส่งสัญญาณให้กับกิ้งก่าตัวอื่นนะแต่ตอนนี้ที่เรากำลังเห็นอยู่เนี่ยมันกำลังแสดงพฤติกรรมคือการกินอาหารของมันเองนะครับก็กินมดเป็นอาหารนะมันมาเจออ่าบุฟเฟ่ตามธรรมชาติของมันเลยนะครับมดกำลังเดินไปเดินมา
แล้วกิ้งก่าบินคอแดงมีความสำคัญอย่างไรบ้างครับ
เกร็ดเล็กน้อยอีกนิดนึงนะครับสำหรับกิ้งก่าบินคอแดงเนี่ยนะครับก็คือเป็นกิ้งก่าบินที่มีขนาดใหญ่ที่สุดที่พบในประเทศไทยเลยสำรวจตามบ้านนะครับก็จะเป็นพวกกลุ่มจิ้งจกต่างๆนะครับจิ้งจกที่พบเห็นได้ทั่วไปอยู่แล้ว ครับเราจะตามมาดูบ้านร้างกันนะครับเผอิญผมกลัวไปหน่อยเลยต้องมาดูกลางวันกลางคืนดูไม่ได้กบ อยากจะเจอสิ่งที่มีตัวตนนะครับตอนนี้นะไม่อยากเจอสิ่งไม่มีตัวตนนะฮะ แล้วเรามาดูกันก่อนไม่รู้เจออะไรบ้างนะครับ
แหมแหมดูจากสภาพบ้านร้างก็น่าจะมีพลังงานอะไรบางอย่างซ่อนอยู่นะครับเนี่ย เราไปลุ้นกันดีกว่าว่าจะเจออะไรบ้าง
โอ้ยแป้งจะแตกอะไรต่างๆผมไม่รู้เลย จิ้งจกอะไรครับ จิ้งจกบ้านหางเรียบครับ นี่ก็ตัวคอมมอนนะเจอได้ทั่วไปในกรุงเทพก็มีนะครับไม่ต้องไม่ต้องถ่อมาถึงนี่นะครับเพื่อจะดูมันไม่ต้อง นะครับดูตามผนังบ้านก็ได้ คราวนี้ในตอนคืนบ้างเอาไฟฉายสวมหัวนะครับแล้วก็เดินนะฝ่าความมืดนะไปตามลำธารตามเทลนะครับตามเทลธรรมชาตินะมีกบหนอง มีตุ๊กแกป่าจงโคร่งตอนไปเดินกับพี่สัญชัยจับมาถ่ายรูปแล้วก็ปล่อยคืน ประมาณนี้นะรอบนี้
แล้วพี่จำเข้าป่าไม่กลัวงูบ้างเหรอครับ
ตามที่เราได้รับการพร่ำบอกมาโดยเฉพาะกลุ่มงูเนี่ยที่พ่อแม่นะปู่ย่าตายายสั่งสอนว่าอย่าไปยุ่งกับมันมันเป็นสัตว์มีพิษมันอันตรายมันน่ากลัวนะครับแต่ถ้าเกิดเราลองทำความเข้าใจมันจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ได้น่ากลัวเลยนะครับบางตัวค่อนข้างจะน่ารักด้วยซ้ำนะทั้งลวดลายสีสันปัจจุบันก็มีคนนิยมเลี้ยงสัตว์พวกนี้มากขึ้นนะครับก็ไม่ใช่เฉพาะงูเดียวนะก็ทั้งทั้งตุ๊กแกนะตุ๊กแกบ้านนะครับตุ๊กแกอีกหลายชนิดกบก็เช่นกันนะครับแต่ละคนกลัวไม่เหมือนกันแล้วก็ชอบไม่เหมือนกันนะครับ การที่มีคนชอบในสัตว์กลุ่มนี้เพิ่มขึ้นก็ทำให้โลกนี้น่าอยู่ขึ้นนะครับ ข้อแนะนำแรกเลยสำหรับคนที่ไม่เคยจับมาก่อนนะครับอย่าไปยุ่งกับมันเพราะว่าอาจจะยังไม่รู้ว่าสัตว์ชนิดนี้มีพิษหรือเปล่าอันนี้มันจะอันตรายต่อคนที่ไม่รู้ไปอย่างมากนะครับที่ผมกล้าจับที่กล้าคว้าทันทีเลยเนี่ยก็เนื่องจากรู้ละชนิดนี้ไม่มีพิษถึงชีวิตกัดก็เจ็บนิดหน่อยนะคราวนี้ถ้าเกิดอยากจะฝึกจับจริงๆเนี่ยแนะนำว่าให้ฝึกกับกับสถานที่ที่เขาเชี่ยวชาญในการฝึกคนในการจับงูก็คือสหสวภาก็ไปสมัครเรียนกันได้นะครับพอเราเริ่มมีประสบการณ์ขึ้นมาหน่อยนะก็ค่อยๆลองจับงูนะครับตอนแรกๆก็ต้องมีอุปกรณ์ในการช่วยจับควรจะเบามือกับเขานะไม่ควรจะจับบีบนะหรือหรือเค้นอะไรเขานะครับใช้ความละมุนละม่อมให้ความอ่อนโยนส่วนในงูที่มีพิษนะครับแนะนำว่าทางที่ดีเป็นไม่ได้เนี่ยอย่าใช้มือจับโดยตรงสวมถุงมือหนาๆหรือใช้อุปกรณ์ในการจับเพื่อเป็นการเซฟต่อนะครับความปลอดภัยของตัวเราเองด้วย คนใกล้เคียงเราด้วยเพราะมันไม่รู้ว่ากัดเราแล้วปุ๊บ เราตกใจโยนไปใส่คนข้างๆโดนกัดซ้ำอีกก็มีปัญหาแล้วก็ปลอดภัยต่อตัวงูเองด้วยนะครับจะได้ไม่ต้องจับเขาแรงบีบเขาแรงหรือสัมผัสตัวเขาโดยตรงนะครับก็อาจจะเกิดความบาดเจ็บได้นะอันนี้ก็อยากจะฝากไว้ตรงนี้นะครับ
วันนี้เราก็ได้รับความรู้และคำแนะนำที่ดีมากๆเลยครับ ต้องขอขอบคุณพี่จำฉัตรพันธ์มากๆเลยนะครับ
ครับสำหรับครั้งต่อไปนะครับนักธรรมชาติวิทยาขององค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติจะไปสำรวจความหลากหลายทางชีวภาพของพืชและสัตว์ในกลุ่มใดนะครับก็ขอติดตามในตอนต่อไปสำหรับผมนะครับการสำรวจความหลากหลายทางชีวภาพของสัตว์สะเทินน้ำสะเทินบกและสัตว์เลื้อยคลานก็ขอ จบลงเพียงเท่านี้นะครับแล้วก็พบเจอกันใหม่นะครับในโอกาสหน้าขอบคุณมากครับสวัสดีครับ